สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ สับเปลี่ยนชุดไฟ เค อาร์ นะครับ กล่องเล็ก จาก เอาไปใส่วิกเตอร์นะครับวันนี้เครื่อง เค อาร์ นะครับผม ที่ผมใช้วิ่งทริปเป็นประจำครับ คือเครื่องตัวนี้ครับ นี่เอามาใส่อันนี้ก็ใส่ plunger เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ล้อแม่เหล็ก ล้อแม่เหล็ก ผมจะใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไป ไล่ระบบเก็บพวกชุดสายไฟนะครับ อันนี้ แล้วแต่ คนถนัดทำแบบไหนก็ได้นะครับ อันนี้ ไม่มีตายตัวนะครับ ที่จริงแล้วใส่น็อตเสร็จปุ๊บเรา ขันด้วยปอนแม่เหล็กด้วยนะไอ้ torque ประแจปอนนะครับ อันนี้ผมก็ยิงใส่เลยครับ เพราะว่ามันเป็น standard ครับ ไม่ต้องไป ยิงองศาไฟครับ อันนี้นี่ครับชุดไฟวิกเตอร์ตำรวจนะครับผม กล่องเล็กนะครับ เจอ ผมก็ทำการรื้อนะครับ รื้อพวก fairing ชุดสีนะครับ เบาะ แล้วก็ถังน้ำมัน เพื่อที่จะเอา ชุดสายไฟ main ไปใส่ในวิกเตอร์นะครับ เพราะว่าอันนี้เขา ไปทำ ชุดไฟเด็ดมาครับ ไฟเด็ด ผมขี่ไม่ค่อยเป็นไฟเด็ด เลยทำการเปลี่ยนเป็นไฟเดิมนะครับ ชอบไฟเดิมมากกว่า เป็นรถเอาไว้ขี่สนุกสนุกครับ ส่วนอีกเครื่อง เค อาร์ นั้นคือเอาไว้ทำแข่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำแล้วก็ มาลงใน ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ผมก็ทำสไตล์ผมนะครับ ทีนี้ก็พอทำเสร็จปุ๊บผมไม่ได้ถ่าย ติดเครื่องนะครับผม เช็คดูทุกอย่างได้หมดแล้วเหลือแค่นิดหน่อยเก็บรายละเอียด วาล์วเปิดปกตินะครับผม นี่ เครื่องลั่นๆเลยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ